สวยมาก
อ่านป้ายก่อนค่ะ
อ่านตรงนี้ไม่ได้
ได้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 
สุขสันต์วันเกิดคนสวยของพวกเราสุขสันต์สุขภาพแข็งแรง สุขสันต์ร่ำรวยเงินทอง ผู้คนรักใคร่เป็นที่รักของเต้าบ้านตลอดไป
เดี๋ยวยังไม่จบ
พร้อม support ด้วยใจของเต้าบ้านทุกคน เสื้อน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะเหมือนหนูเลยน่ารักเหมือน
เหมือนหนูไหม
เออ
Sleep only station ต่อไป
station ต่อไป
ไหนดีเอาอันไหนดี
ไปเค้กค่ะ
ไปที่เค้กเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาเองจุดเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เบลเลือกเค้กอันไหน
เลือกเลยจะเอาไหน อุ้ยอันนี้น่ากลัวปะ
ไฟเย็นไฟเย็นอ่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่า
แต่ไม่รู้นะ
เอานั้นจริงใช่ปะ
ไม่เคยมีใคร
เอาอันนั้นใช่ปะ
ก็สนุกดี
เอานะเอาก่อนใช่ใช่
ดาวดาวที่หัวนั้นก็เทียนนะ
พี่พี่ดิวเอาตัวนั้นออกมาด้วย ดิวลูกโป่งต้นต้นดอกมา
อะไรอย่างนี้ดีไหมอะ เพื่อเมนของคุณเลือกเทียนอันนี้ เพื่อเมนของคุณเลือกเทียนอันนี้
เป่าไงอ่ะ เป่าไงอ่ะ
มันดับเอง มันจะดับเอง
รอให้มันดับก่อนได้ไหม
น่าเหมือนกันเนาะ
อ่า โอเคได้รูปยังได้รูปยังได้รูปสวยยัง
ทุกคนได้รูปยังคะ
พี่เบลหันทุกกล้องหันทุกกล้อง
ทำท่ารักสาย
เออหันทุกกล้องเออ
ไปพี่เบล พี่พลอยจัดการให้หนูหน่อยค่ะ
พี่พลอยต้องเป็นคนมอบค่ะมอบ
ยังไงอ่ะ
ร่วงมาแล้วคนร่วงมาแล้ว เบลล่าลานี เย้ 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 เย้
น้องร่วงหล่นมาแล้ว
โบโบบ้าโบโบบ้าเบลล่ารานีมีแฟนคลับบ้าบ้ารักใครบ้ารักเบลล่าบ้ารักใครบ้ารักเบลล่าบ้ารักใคร
Happy birthday. It's your day. The best day of all.
ยี่สิบสี่คนดังนะ
สองสี่สองสี่งวดนี้
คนดังนะ
พี่เกิดเหรอคะ
แรงมาก
เฝ้าได้ฝันละเมอกับคำว่าที่เธอบอกไอ้มาหัวจริงหรือหยอกยังสวย
ไอ้นี่หมุนเร็ว
อันนี้เอา
โอ้
ไม่นานก็คงสิเช้า
หมุน
คือทอดมาได้นอนจนฟ้าสางอย่างฟ้ามาตอนแต่จนลืมทุกอย่างของสองเรา ก็คือเที่ยวบ้านผ่านมาแรงจะไปอยู่ซ้ายมาหน้าฝนมาร้อนเท่าไรน้ำตาของไอ้ไม่ยาว
เก่ง
ไว้ไอ้คอยจนหนาวจนดอกกระเจียวของนายเหี่ยวเช้าเจ้ายัง บอกคือ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to me.
ขอบคุณคอรัสด้วยนะคอรัสด้วยนะโอ้โหนี่อวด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 
โอ้ยขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ อืมขอให้หนูร้องเพลงเพราะๆค่ะ